สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมดมากับโลม้วนผมแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นกิมมิคเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากว่ามดได้กระเป๋ามหัศจรรย์ใบนี้นะคะ มาจาก Benefit Cosmetics นะคะ เขาออกเกี่ยวกับ Mascara ตัวใหม่ค่ะ Roller Lash นะคะ Mascara ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเนี่ยแหละค่ะ โรลม้วนผมของผู้หญิงเราเนี่ยค่ะ ก็คือเขาบอกว่าเนื่องจากว่าโรลม้วนผมเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นแบบ ตะขอแบบเหมือนเป็นฮุกเกี่ยวอะค่ะ มันก็เลยทำให้สามารถเกี่ยวเส้นผมเราแล้วเข้าไว้ได้แรงบันดาลใจจากสิ่งนี้ Benefit เขาก็บอกว่าเขาก็เลยเอามาทำเป็น Mascara โดยที่ทำให้แปรงของ Mascara เนี่ยค่ะ มันมีลักษณะเป็นตะขอเกี่ยวค่ะ อาจจะนึกภาพไม่ออกนี่ มันก็จะไปขอเข้ามาเลย นี่นะคะรูปร่างของเจ้า Roller Lash Mascara นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ น่ารักเชียวสีโทนสดใสนะคะ เป็นสีออกโทนชมพูพีชค่ะ หัวแปรงเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชัดๆใกล้ๆกัน คือเขาจะมีด้านหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นด้านเนี่ยค่ะ ด้านข้างบนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับว่าตะขอเกี่ยวนะคะ เราก็เอาเกี่ยว ขนตาเราไปนึงนะคะ ด้านบนเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนกับว่าเป็นการโรล ขนตาเรานะคะ ค่ะแล้วอย่างที่ได้เห็นนะคะ เนื่องจากว่าหัวแปรงเนี่ยเล็กมาก คือเขาบอกว่าทำออกมาเพื่อดวงตาที่แบบ เล็กก็สามารถใช้ได้ ดวงตาใหญ่ๆก็ใช้ได้นะคะ เหมือนแบบสามารถซอกซอนไปในขนตาที่ คนที่มีปัญหาขนตาทิ่มลง ขนตาแข็งขนตาแบบทิ้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ต้องใช้ที่ดัดขนตาก่อนเลยนะคะ สามารถใช้ Mascara ตัวนี้ได้เลย ค่ะ เขาก็เลยเรียกนวัตกรรมนี้นะคะ ว่าเป็นหัวแปรง Mascara แบบ hook and roll นะคะ ก็คือว่า hook คือแบบเกี่ยวเข้าไปในขนตาของเรานะคะ เพื่อให้เนื้อ Mascara มันเคลือบไปนะคะ แล้วก็ roll ให้ขนตาเราเนี่ยมันโค้งงอนค่ะ ไม่ได้ดัดขนตานะคะ เราก็จะพิสูจน์จัดการทำให้ดูเลย เนี่ย ปัดขึ้นไปก่อน เหมือนเกี่ยวอ่ะ ชัดเลย คือเขาบอกว่ามันเป็นสูตร Mascara ใหม่นะคะ คือมันจะดำสนิท นี่มดใช้ข้างเดียวเองนะ มดเกี่ยว เกี่ยวขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วแบบ เจ้า ขึ้นไปแล้ว แล้วก็แยกเส้นด้วยนะคะ คือสูตร Mascara ของเขาบอกว่าดำสนิท แล้วก็บางเบา แล้วก็มีส่วนผสมของโปรวิตามิน บี ห้า นะคะ แล้วก็ซิลีนที่ช่วยทำให้เหมือนแบบบำรุงขนตาไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็เนื่องจากน้ำหนักเบาเนี่ย มันจะทำไม่ทำให้ขนตามันตกลง ฟึบ อืม นะ อืม นะ มาต่อกันที่การโรลนะคะ ก็คือใช้อีกความแปรงเนี้ย อีกด้านหนึ่งมันจะยาวกว่านะคะ ก็หวีขึ้นไปค่ะ โรลเหมือนแบบม้วนขนตาขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้ขนตาเนี่ยมัน โค้งขึ้นนะคะ ยาวขึ้น เฮ้ยยาว <laughs> ช่วยด้วย จริงจัง ดูดี ไอ้ยะมาต่อที่ขนตาล่างนะคะ ก็ เหมือนเดิมค่ะ ใช้ด้านสั้นนะคะ ด้านฮุกนะคะ หวีลงไป นี่ค่ะ เอาด้านยาวนะคะ ค่อยๆโรลลงมาเลย อืม เอาเซ่ แล้วเราก็สามารถแบบลองตั้งจะตั้งแปรงก็ได้นะคะ คือเหมือนแบบอยากจะถ้าอยากจะเพิ่มแบบความเข้มแล้วให้มันเป็นช่อนะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของมดนะ จริงๆไม่ต้องตั้งก็ได้วีวีงั้นก็ได้แต่ว่ามดชอบจับขนตาล่างให้มันเป็นช่อค่ะ ก็อลังอยู่นะ ก็ปัดขนตาไปคลอดลูกได้นะแบบนี้ ค่ะก็เรียบร้อยนะคะ จะบอกว่า มัน Amazing มากเลยนะ คือปกติอะมดจะต้องยังไงก็ต้องดัด Mascara เอ้ย พูดผิดเลยไหมตื่นเต้น ปกติต้องดัดขนตาก่อนนะคะ แล้วก็ปัด Mascara อะไรก็ว่าไป แต่อันนี้คือไม่ดัดไม่ทำเลยเลย ปัดทันทีเลย คือมันปังมากเลย รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันขึ้นมาแบบว่า โห นะ ดูดูดูเลยแบบ ไม่มี stand in ไม่มีการใช้ขนตาปลอม ขนตาจริงล้วนๆ ถ้าเทียบกับ before อ่ะ ก็จะเห็นว่าขนตามดบางมาก แล้วก็แทบจริงๆมันมองไม่เห็นด้วยซ้ำอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้งอนขนาดนี้ แต่นี่คือ งอน ดำ ยาว คือ มดว่าได้หมดอะหลังจากได้ลองได้ท้าพิสูจน์แล้วนะคะ Benefit Roller Lash Mascara ตัวนี้ บอกเลยว่าคือมดพอใจมากอะอะง่ายๆเลย คือถ้าพกตัวเดียวแล้วเราลืมที่ดัดขนตา ชีวิตมันก็รอดอะแล้วมันก็ปังมากด้วย คือมันฟู ไปลองเล่นกันดูค่ะ ที่เคาน์เตอร์ตอนนี้มีแล้วแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณทาง Benefit Cosmetics มาก ๆ เลยนะคะ ที่ ให้ Roller Lash Mascara มดมาได้ทดลองเล่นนะคะ ชอบมาก พูดเลยชอบมากจริง ๆ นะคะ แล้วก็ ยังไงพบกันใหม่คราวหน้านะคะ